วายวายตกใจหมกเยอะอย่าทุกคน ฮ่าฮ่าเจอยักษ์แค่นี้ ร้องสแตวเกือบแตกเลยเนอะอีลุง ฮ่าฮ่าก็ดูเจ้าโหดนี่ดิ ยักษ์สีหะลาจะ หัวและขาเป็นสิง ตัวเป็นยักษ์ ใหญ่ขนาดไททันยังต้องสะอึก และต่อตึกต้องเรียกพี่ที่เอามาโชว์เนี่ย แค่พลังพอๆกับไคจูระดับ สี่ เองละเด้อ ไม่อยากจะคิดถ้า up level ถึงระดับ สิบ จะโหดขนาดไหน ฮ่าฮ่านิสัยขี้โมโหตามสไตล์ยักษ์เป๊ะ หัวร้อนสุดติดง่าย ยังกับทำจากโพแทสเซียมคลอเรตฮ่าฮ่าพลังแรงจัด ฟาดกระบองทีแผ่นดินแทบแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ดังสะเทือนเลือดลั่นปานแผ่นดินไหวโหดเกิน ไม่ได้มีอยู่แค่ตัวเดียว เดี่ยวโดดในโหมดเหงาเหงาๆหรอกนะจ๊ะ เพราะพี่แกอยู่กันเป็นนิคมจ้า ว้าย เป็นไง เคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า คอมเมนต์บอกลุงได้นะจุ โอ้โหโหโหกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมา เล่นใหญ่ไปกับจักรวาลหิมพานต์ลุงเดชสตอรี่ได้เลยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าลุงไปต้มมาม่าก่อนละหิว ฮ่าฮ่าบายจ้า